มิน รองเท้าถุงเท้าผมอ่ะ
นี่ไงคะตั้งอยู่ที่เก้าอี้ข้างนอกเนี่ยค่ะ
นี่ โอ้ คุณไม่สบายยังไม่ทำงานเหรอทำไมไม่นอนพักเล่า
อืมมันพักไม่ได้วันนี้นัดสำคัญนะคะต้องไปเอง
มามามาผมทำให้ผมทำให้ไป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 
คุณดาฉันเตรียมอาหารเช้าไว้แล้วนะคะเนี่ย
อืม
มินไม่ทานอ่ะมันไม่หิว
เป็นไง นี่ คุณไม่ต้องโปรไม่ต้องไปนะบริษัทเนี่ย ถ้ามันจะเจ๊งไงมันรู้ไปไป
เอ้ยคุณเดี๋ยวเอางานฉันไปไหน
ผมไม่เผาทิ้งก็ดีเท่าไหร่แล้ว ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมผมเลี้ยงคุณได้คุณก็ยังดื้ออยู่นั่นแหละแล้วเป็นไงมันจะล้มแล้วเห็นไหม วันนี้ไม่ต้องไปทำงานนะผมจะโทรไปเลื่อนนัดถ้าไม่มีคุณแล้วทำงานกันไม่ได้นะก็ไล่ออกทั้งออฟฟิศเลย
คุณร้ายอย่านะคะ
หรอ มิน มิน นาย นายครับ
สวัสดีครับคุณบุษบาวัน
สวัสดีค่ะ
เอ่อ ลูกค้ารออยู่ข้างในนะครับ
อ๋อ
แต่คุณตราผู้จัดการยังไม่มาเลยครับเชิญข้างในกันดีกว่าครับ
เอ๊ะ นี่เก้าโมงตรงพอดีดิฉันไม่ได้มาเร็วไปนี่คะ
เออ <laughs> เอ่อไม่เร็วแล้วครับเชิญข้างในก่อนดีกว่าครับเดี๋ยว ผมให้โทรตามคุณมิ้นอีกทีนึงครับเชิญครับ เดี๋ยวสิโทรหาเจมินอีกทีหนึ่งเขายังไม่มาลูกค้ามาแล้วเร็วๆเข้าต่อไป
ฟังเลย น้ำต่อ
โอ้
คุณละคะ จะต่อโทรศัพท์ไปไหนคะน่ะ
โทรเช็คเพื่อนที่เป็นหมอฮะถ้าหากว่าเข้าเวรจะได้พามิ้นขึ้นไปเช็คเลยฮะ
โอ้ยคุณละ นายว่าไม่ต้องถึงเพื่อนคุณละหรอกค่ะ เรื่องแค่นี้เช็คที่ไหนก็ได้ เอาไว้ตอนฝากท้องน่ะค่อยเลือกหมอ
โอ้ไม่เอาอะฮะนาย เช็คผิดเช็คถูกเนี่ย
อืม
ลูกผมเป็นอะไรไปแย่เลยนะ
โอ้ยเจ้าละ บ้าเหอจะเห่อมากไปหน่อยแล้วแหม
อืม
ปู่ไม่เหรอ
คุณดาคะคุณดาตอนนี้ขอมิ้นทำงานก่อนได้ไหมคะไปบ่ายค่อยไปนะนะ
นี่ มินตราคุณจะให้ผมไปเผาออฟฟิศคุณเหรอคุณถึงจะเลิกนัดได้อะฮะ
ใช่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 ขืนทำอย่างนั้นแล้วกันนะเจ้าละติดคุกหัวโตใช่ยาใช่นะ ทุเรศ
อย่างนี้นะคะ นายว่าหนูเนี่ยควรจะหยุดพักสักวันหนึ่งนะ เพราะไปทำตอนนี้ก็ทำไม่ไหวหรอก นี่ดูสิดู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 เห็นไหมเนี่ย มือไม้เย็นเจี๊ยบออกอย่างเงี้ย อย่างนี้ต้องนอนอย่างเดียว เชื่อนายนะจ๊ะ
นายคะแต่ว่ามิ้น
นี่ไม่มีแต่นะ ผมจัดการเอง และทุกอย่างผมจะรับผิดชอบ นะครับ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 นะ นะ
อืม อืมสมน้ำหน้าดี จริงๆนะจะเป็นพ่อคนอยู่แล้ว
I graduated from Yale, and then I got economy P H D from Berkeley. <laughs> I be back here to Bangkok two months ago, and I decided to be back to state to work there.
พี่โย่ง พี่โย่ง
อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะโทษนะครับ
โย่งฮะ นี่เจมิ้นมาทำงานไม่ได้นะฮะ คุณเล่าโทรศัพท์มาบอกว่าเจไม่สบาย
ไม่สบายไม่สบายเป็นอะไรอ่ะ
สงสัยจะมีน้องฮะ อืม หนักไม่เอา เฮ้ยเจ๊เจ๊ออกมาแล้ว เจ๊เดินไหวไหม
อืม
เจ๊
ไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ๊กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวโยกนั่งแท็กซี่ไปส่ง
อืมหายแล้วนะ
หายอะไรอ่ะคุณล้าสั่งไว้ด้วยนะว่าถ้าเจ๊อาเจียนมากๆนี่ให้พากลับบ้านเลย
อ๋อ เธอนี่ คุณน้าเป็นผู้จัดการที่นี่หรือไงถึงเชื่อเขานักหนา
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเดี๋ยวเขาสั่งเอาไว้อ่ะ
เออติง เรื่องเรื่องคุณบุษบาวันว่าไง
อ๋อ ติ่งโทรไปตั้งหลายหนแล้วเจ๊ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ยังไงไงเขาก็ไม่รับสายอ่ะติ่งว่าเขาหลบ
อ้าว
เฮ้ย
เอ้ยเปลี่ยนคนเลย
เฮ้ยได้ยังไงอีมืดพูดอย่างนี้ได้ไงเปลี่ยนคนได้ยังไงถ้าเปลี่ยนคนน่ะเสียเลยนะแกเพราะว่ารับปากเขาเป็นมั่นเป็นหมอแล้วนะเดี๋ยวเสียลูกค้าไม่ได้เราเปลี่ยนไม่ได้
อ๋อแล้วฉันทำไงก็ไม่พบอ่ะตามเท่าไหร่ก็ไม่ได้แกใช่ไปนั่งเฝ้าหน้าบ้านเขาเหรอที่ไม่ยามนะยะ
เออฉันว่าแกไปนั่งเฝ้าหน้าบ้านเขาก็ดีเหมือนกันนะยังไงเราต้องเอาให้ได้นะคนเนี้ยแกถ้าเผื่อไม่ได้นะอีมืดเราเสียรายได้เป็นล้านเลยนะแล้วฉันกะแล้วนะว่าหนังเรื่องนี้ฉันจะทำสุดใจขาดดิ้นเลยแกเอ้ยไม่
โอ๊ย อืม
ไม่น่ามีอุปสรรคเลยว่ะ
เออ
จริงไหม
บางทีสงสัยเราจะต้องหาคนที่ช่วยคุยกับเขาได้ฮะแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเองเรื่องนี้
จัดการอะไรเหรอเจ๊
ใครใครเจ๊ใคร
อะไร
ก็
อีกแล้วบอกให้กลับบ้านกลับบ้านไม่เชื่อ
เฮ้ย ไอ้ละ อ้าวโหอะไรวะเนี่ยฮะเป็นอะไรวะยังคุยอันนั้นคุยอยู่ดีๆเลยอะ
โอ้ยขนมปังอะไรวะขนมปังหน้าหมูอะเหม็นบ้า ใครสั่งวะ
ไอ้ไอ้เบิร์ดมั้ง
เฮ้ย ไอ้เบิร์ดไม่กินหมูเหรอ
เอางั้นใครสั่งอ่ะ อันฉันฉันสั่งเองอ่ะก็ของมันเคยกินกันอยู่นี่ บนๆนะ กลิ่นอร่อยจริงๆ
โอ้ย
อ๋อ
เพิ่มหน่อยฮะ
โอ้ยแทบออกตามเว้ย ไอ้ละ นี่มันก็อาหารที่แกชอบชอบทั้งนั้นเลยนะเว้ยไม่ไม่น่าจะเป็นพิษถึงขั้นที่แกอ้วกออกมาหมดได้นะ
อืม
โอ้ยอาหารเป็นพิษหรือเปล่าครับหัวหน้าครับ
ไม่รู้เว้ย อยู่ดีมันก็ขึ้นไส้อะ
ผมว่าเอางี้ดีกว่าครับ หัวหน้า กลับบ้านเลยดีกว่าครับบ่ายงานไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะกลับไปนอนพักผ่อนที่บ้านเลยครับ
เออ ดีเหมือนกันช่วยดูด้วยนะ
ครับครับ
น้องเก็บตังค์ที่คนนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออน้องคนใส่สูทเหลืองๆนะ ฉันเบิกบริษัท ออกไปก่อน ออกไปก่อน
เออ